ค่ะอันนี้เราจะเข้าไปในห้วยห้องไครจ้า ขอบพระคุณค่ะ
ที่แปลงนี้บ้านกับอันกับโรงแรมนะแล้วเสี่ยงเหลือแต่ใด
มันเป็น ใช่
โครงหลังคาเหล็กเนี่ย จะแปลงเอาอะไร ซ่อมอันเก่า วาง
หลายจ่ายเยอะแยะ ธรรมชาติเข้าสวนนี่ค่ะ ฝนตกมาก็อย่างนี้นะคะทุกคนจ้า
จีทั้งหญ้าทั้งต้นไม้นะ
วันนั้นวันนั้นติ๋มเอาไอ้หน่อไม้กับไอ้หัวปีไปพี่บอกว่าขายหมดเลยนะคะดอกไม้สวยไหมคะ ดอกดาวเรืองเลยค่ะ
กินหัวปีบนที่มี
คำแล้วแม่จ๋าจะมาเอาอันยัง
ก็เอาคือของ แกงก็ลำ
โอ้นกยุง
อ่ะนั่น
นกยุงนกยุง
อันนั้นติ๋มซื้ออ่ะเออนะหัวปีสองหัวนะ เมื่อคืนนั่นนะ
ค่ะ
ได้หน่อมาได้หัวปีได้หน่อฮะหน่อแปดสิบหัวปีสองหัวสามบาท
ค่ะ
ร้อยนะอันเก่ามันหน่อกันน้ำปูร้อยสามใจไปสุดร้อยสาม
มีนกเป็ดน้ำอยู่ด้านนู้นนะคะทุกคนจ้ะ เห็นไหมคะมันไม่ได้ซูมให้ดูเนาะกันเนาะ จ้ะทุกคนจ้ะ
เส้นป่าเขียวขจี
อันนี้ป่าเห็ดนะคะทุกคน <laughs> แต่ติ๋มก็ไม่กล้าไปเนาะกลัวหลง อุ้ยกว้างมากแล้วเนาะพี่เนาะตรงนี้เนาะ กว้างมากๆเลย นี่ครับเข้าได้หลายทางจ้ะทุกคนจ้ะ ตืดตืดตืดนี่ค่ะ อัปเดตถนนนี้แหละเนาะจ้ะเนาะสบายหูสบายตาดีจ้ะทุกคนจ้ะ เห็นธรรมชาติป่าเขา
ต้นไม้เขียวขจี แต่หญ้าแต่ถนน
ค่ะ ค่ะ
พอไปเห็นบางทีถนนในหมู่บ้านเนาะตรงขรุขระแล้วก็เนี่ยถนนในป่าก็ยังแปลก
<laughs> ดีดีมากๆใช่
มาอยู่ที่นี่ยังเป็นเรื่องอยู่
นี่ค่ะ
เดิน ตะวันนะ
ถึง ถึงใน
ถึงที่หมายละ
สายลมจอยแล้วค่ะเดี๋ยว
ลมจอยไปหลุดไปเห็นจอยหายแย่บังไปหมดละ
ลมจอยลงไปลุ่มมุนนะ
รู้ที่นั่นก็ลมจอยเขามาค่ะ
<laughs> ลอกสักสวยมาก
เขาวันนี้มาสวนประตูเปิด เปิด
ยังไม่มา นี่ก็ถึงแล้วถึงแล้ว
แต่น่าเห็นมินี่
ดอกดอกกระถินโอ้มีคนเก็บดอกกระถินไปแล้ว นี่จ้ะ ทางเดิมนะคะที่เดิมจ้ะ เข้าสวนนะคะ เตรียมพร้อมเตรียมพร้อมเตรียมพร้อม
เอาหน้าพร้อม
พอจะห้าโมงนะคะน้องมาเหมือนละกันเนาะ
จะไปหาเวลานะแต่ว่ามันขึ้นป่าอยู่
ยิง
เวลานะมันเป็นเรื่องของมัน ใจเย็นๆฝนมาตกก็เป็นใจได้ถ้าฝนตกตกนี่นะบัดหาเลยอ่ะ
อันนี้มันมามืด
งงอ่ะฝนมันแหละแม่อันกันเนี่ย
สุดยอดอะจ้ะ
พูดตึงว่าพูดตายอ่ะเหนื่อยก็เลย
อันนี้อันนี้ครั้งแรกนะเราเก็บเนี่ย
ต้นเนี่ย
เจ้า
ครับ
จ้าเปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุม
วิธีการว่าไปยังไงหนู
โอ้ยแม่จ๋า
เก่าแหละ อันนั้นนะ
เสียดายเสียดายที่มันร่วงเนาะ
เดี๋ยวหน้าไปดินลบอยู่ฮะ
โอ๊ยโอ๊ยแซวผมกำ
ก่อน
นี่จ้ะนี่จ้ะ ทำงาน มาถึงสวนห้าโมงนะคะวันนี้
ต้นนี้ก็หน่วยใหญ่นะกินข้างแล้วที่จะหน่วยใหญ่
แหวนอยู่ไงคงอยู่
พูดแม่จะเห็นเว้ย
หน่วยใหญ่ไปขายอันอันน้อยมาบ้านเฮากิโลสิบบาทแล้วกูบอกเก็บแล้วอัน
ก็คิดพอแก้มังกรน่ะเนาะกิโลสิบบาทดีว่ะ
ยำกองกันนะ
มังคุดมาจากได้อ่ะห้าโลสาวอ่ะละ
ครับ
เอาเอา
รอแป๊บ รอแป๊บรอแป๊บ แต่พูดถึงเนี่ยจะอี้ไว้น่ะเนาะน้องเนาะ
ไว้ครับมันต้องได้ขึ้นขึ้นลงลง
ใช่
เสืออันให้มันอันนั้นมันอันนะ เอาใส่ก๋วยมันต้องมาเต
สาวขึ้นสาวลง
หันขาเป็นละหัน
เสียเวลาด้วย
เดี๋ยวหนึ่งนี่บัด
ผู้ช่วยผู้ช่วยกับมดแรง <laughs> ผู้ช่วยนั่งวิ่งโง่วันนี้
บัดตึงละ
เจ้ากับไม่แม่นกันละ
น่ะ หน้าบาน
หัววนหัวน้องกันอ่ะ
เอาติดตัด
หอมนี่บอเนี่ย
นั่นแหละ
ปล่อยหลังข้างไปฮะเออนะ
ปึ๊บ
ผมส่งได้ก่อน
อันนี้มันรุดกันอ่ะ
นี่มันรู้จักนั่นเลย
ลูก
มันรุด
โอ้ย
อ้าวเสียดาย
ปั๊บปั๊บอู้ยแตกอ่ะอ่ะเทก่อนเทก่อน
เป็นบาหน่วยจัดไง
มันหล่นเองอ่ะ มันติดกับสองแกนฮักหล่นไปแกน
โอ้อันนั้นหลวงไงตรงนี้ดิ
กดหลวงให้กับหลวงมาเลยตกไปแก
ไปส่งใส่เชียงใหม่น้องบอกเข้าทางไปบอกเออไม่ใช่เชียงใหม่
ของมันกันละ
ไปหลังไปพุ่นบ่
แม่
ไปตีปีจิ๋มกว่า
เออไป
หลังไปนั่นไปเอออ่ะ
เออเนี่ย ที่มัน
ฮักกิ่งนี่ฟังหน่อยบอกให้มันเป็น
ไหน บอกฮะเอาไว้ให้มันหน้าบนต่ำเป็นหน่วยที่ที่ไปกิ่งตั้งๆเขาก็ตัดลงหา
กิ่งให้มันหลง มันมีอย่างซับแบบนี้
แต่ว่า
นี่อะไรนี่นี่หน่วยกลางยังใหญ่เหลือหน่วยเฮานั่นกันนะแค่เนี่ย
เนาะ
อืมนี่ไงนะนี่
ต้นนี้งามน่ะเนาะ
นั่นหมูเอี้ย มันแป้นดีตัวเนี้ย
อืม
ทรงมันแป้นอะ
มันไม่ได้ห่อติดกันนักนะ
มันบ่เบี้ยวอ่ะลูกแก่นมันบ่เบี้ยว
แม่น เนี่ยมันต้องเอาห่างๆอย่างเนาะเวลาห่อ
อืม
ค่ะ
มันจะ
เออติดกันเป็นก้อนเลยกัน
พื้นที่กำไซมัน
อันนี้อันนี้
น้อยๆดู
ปีกับศิลามา มาห่อใจกันนี่ หมูนั่นเบิ้ลละกะ เป็นอย่างวะ แปลงอะไรอย่างวะ
ถึงนางล่า
เออหนังล้านขึ้นอ่ะ
อย่างว่ามันหาเดินขึ้น
ถ้าเราต้องใส่ตะกร้าเขาเก็บมันแล้วเนี่ย ยัดยัดยัดเข้าไปเถอะ
เราจะมาตากัน
ตามมา ตามมาเรียง วันหน้า หางาน
ก็ไปตากแดดก่อนเนี่ย
อืม
มัน
แต่ก็จะ
จืด
เล็ก
อืมมีอันอย่างก็ มันขาวๆอ่ะ
เที่ยง
อืม
เที่ยงเที่ยงเที่ยง
ตากแดดตากแดดอยู่ไหนไม่หูฝนหนักมาก บวกนะ
ยังไง
ความใจความหลานนะน้อง
อมแล้วมันจะตกเยอะคืนนี้นะ ตกแน่
มันไปซ่อเฮ็ดกันที่ไหนนะเนาะ
ก็ตำป้าเนี่ยนะมาตันเปิ่นเขามาตั้งแต่เจ้าแจ้งอ่ะ
ผมจะเอาอันอย่างก็หม้อแบตมาส่องทางอีสานเลยพี่น้อง
อืม แม่นเหมือนกัน ก็ไปยาการหันป้านั่นกับลุงนั่นพอหาบออกมาเป็นกลวยละ
ออกมาเลย
โอ้โห
กะที่รถกายเนี่ย ไปกลวยเลยนะ
ครับ
หนูไปเอาก้อนผมนี่อีกอ่ะผมผมชอบมากินเนี่ยอีกอ่ะ เป้านี่แจ้ๆนี่อีกอ่ะ
พอละ แตกเองจัดแตกเอง ลองวะสักก้อนบ่
มาเลย
จับเลยแล้วก็จุบเลย
มาใกล้ๆว่ะ
อ่ะดูเนื้อฟรีจะมา
เดี๋ยวเขาบอกมีมีด
กินได้เลย
เขาบอกมีมีด
ก็กินข้างบนมันก็จะอันนี้ก็เนื้อออกให้ค่ะ
อืม โขบละโขบเลย
มันแตกเองจ้ะมันแตกเอง มันแตกเองจ้ะปุยฝ้ายปุยฝ้ายเอารับรับ
มา
อึ๊บนี่ แบ่งกันแบ่งกัน
เปิดอุ้ยนะนะเปิดบ้านนะ
เออก็น่ากะน่าจะไอ้นั่น
มาละ
หมอก็ละอู้
เออ
พอเนื้อมัน
อืมอร่อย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 พี่น้องพี่น้อง
โอ้หวานจริง
อืม
หวานจริง
เปลือกมันบาง
เนื้อปู
อืม
ดู
เหมาะขนาดเลยอะ
เนี่ยดูสิพี่น้องเออ
ไม่ต้องมีน้ำจิ้มเลยอะ
ไม่ต้องขึ้น กินแบบนี้ค่ะอร่อยมาก ไม่มีเชื้อโรคด้วยค่ะโควิดก็ไม่
อ่า มันหันเปิดก็เฮามันเรื่องอ่ะ
เด็กเด็ก
เราขาตั้งกับว่าเนี่ย เห็นที่พ่อบาทก็ให้ไหลใช่ไหม
ช่วงตอนเขาอยู่นี่มันได้นะ หมามันเนี่ย
มีที่พึ่งนะจ้า
ต้องขอใจกันก่อน
มีที่พึ่งอ่ะ
เข้ากิน
ปุยฝ้ายจ้าอร่อยจริงๆขาวจั๊วะ หวานเจี๊ยบเลย
อันเนี้ยใบเป็นบะมีเพียงค่ะมันจะ
อืม
เนี่ย
มันมีเพียง
อร่อยมากๆเลยจ้ะ
มันบ่ได้ใกล้ต้นลำไย มันใกล้ต้นลำไยมันบ่ได้
อืม
ปีหน้าเขาบ่
สุดยอด
ดูว่าเนี่ย
ยากเลยกะ เลื่อนว่า
ฮะ
อืม
จ้ะ
ปีหน้าเขาพักต้นมัน ปล่อยมันธรรมชาติมันนะ เลี้ยงปุ๋ยพ่องวะใส่ขี้งัวใส่อย่างวะ
สุดยอด
มันด่ากะ
แม่นก็ได้เรือนว่า
มันบอก
ต้นจ้ะอันนี้แตกบนต้นนะคะ หวานเจี๊ยบเลยจ้ะต้นนี้จ้ะทุกคนจ้ะอันนี้ เราเราไอ้นี่เนาะมันมาโดนกับกิ่งมันนะคะทุกคนจ้ะ
มันยังหล่นคนเดียวเลย
สุดยอด
แกน
อร่อยมากๆเลยค่ะทุกคนจ๋า หวานไม่ต้องใส่น้ำปลาไม่ต้องใส่น้ำตาลนะจะอร่อยรสชาติสุดยอดเลยจ้า ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ชีวิตชาวสวนเก็บกระท้อนจ้า บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะคะ